สารละลายบัฟเฟอร์ สารละลายบัฟเฟอร์เราจำอะไรได้บ้างจากที่โรงเรียน
จำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ที่ความรู้ไว้ปีที่แล้ว
อ่าสารละลายบัฟเฟอร์เนี่ยมันจะมีสองสองความสำคัญนะคะความสำคัญที่หนึ่งก็คือในเชิงองค์ประกอบนะลูกกับความสำคัญอันที่สองนะคะก็คือในเชิงคุณสมบัติถ้าเป็นในเชิงองค์ประกอบมันคือสารละลายผสม มันคือสารละลายนะคะผสมระหว่างอะไรกับอะไร สารละลายผสมนะคะของกรดอ่อนกับเกลือของกรดนั้นหรืออาจจะเป็นเบสอ่อนกับเกลือของเบสนั้นคือตัวอ่อนกับเกลือของตัวเองต้องเป็นลูกของตัวเองนะคะเป็นลูกคนอื่นไม่ได้นะคะและบัฟเฟอร์จำไว้หนึ่งคำบัฟเฟอร์ไม่ต้องการคนแก่ลูก ถ้าเป็นเกลือกับกรดแก่ไม่เป็นบัฟเฟอร์ถ้าเป็นเกลือกับเบสแก่ไม่ใช่บัฟเฟอร์ ต้องเป็นเกลือกับกรดอ่อนหรือเบสอ่อนเท่านั้นอันนี้คือในเชิงองค์ประกอบนะคะ เป็นสารละลายผสมของกรดอ่อนกับเกลือของตัวกรดนั้นหรือเบสอ่อนกับเกลือของเบสนั้น โดยนะคะจุดสำคัญของบัฟเฟอร์อีกอันนึงก็คือในแง่ของคุณสมบัติ คุณสมบัติของสารละลายบัฟเฟอร์ก็คือมันเป็นสารละลายที่เอาไว้ใช้รักษานะคะระดับค่า พี เอช เพราะว่าเป็นสารละลายที่ พี เอช ค่อนข้างคงที่ถ้าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนน้อยมาก เปลี่ยนแต่น้อยคราวนี้คำว่าเปลี่ยนแปลงน้อยก็คือจะเป็น พี เอช เดิมสามารถเปลี่ยนแปลงได้บวกลบ หนึ่งจุดศูนย์ หน่วยเท่านั้นมันจะไม่สวิงนะลูกมันจะไม่สวิงอ่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าแบบไหนคือสารละลายบัฟเฟอร์นะคะอ่ะลองมาดูนะคะ อย่าลืมนะลูกในเชิงองค์ประกอบมันคือสารละลายผสมตัวอ่อนกับเกลือในเชิงคุณสมบัติมันคือสารละลายที่ พี เอช คงที่ ถ้าเมื่อไรก็ตามเราเจอแบบฝึกหัดแล้วเขาใช้คำพูดว่าสารละลายนี้มี พี เอช เปลี่ยนแปลงน้อยมากแสดงว่าเขากำลังพูดถึงบัฟเฟอร์นะลูก อ่ะเราดูนะคะตัวอย่างของบัฟเฟอร์นะ ถ้าเป็นบัฟเฟอร์กรด คอนเซปต์ของบัฟเฟอร์กรดคืออะไร บัฟเฟอร์กรดก็คือจะต้องเป็นกรดอ่อนกับเกลือของมันเองนะฮะต้องเป็นกรดอ่อนกับเกลือของกรดอ่อน โดยนะคะโดยเกลือ เกิดสมดุลกับกรดได้นะคะ เกลือกับกรดต้องเกิดสมดุลระหว่างกันได้ครูยกตัวอย่างเช่น กรดอะซิติกอันนี้เป็นกรดอ่อนใช่ไหมโซเดียมอะซิเตตอันนี้คืออะไรอันนี้คือเกลือ เรารู้ได้อย่างไรว่ามันสามารถเกิดสมดุลระหว่างกันได้ให้พิจารณาการแตกตัวหรือไฮโดรลิซิสของกรดลูก เอากรดอ่อนมาทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วครูได้ตัวนี้ถ้าย้อนกลับไปทฤษฎีของบรูเซกกับลาวรี่ อันนี้คืออะไร ถ้าย้อนกลับไปทฤษฎีของเบอร์เซกับลาวรี่ อันนี้เป็นกรด อันนี้จะเป็นคู่เบส ถูกไหมฮะ แต่ด้วยความที่มันเป็นไอออน นอกจากมันเป็นคู่เบสแล้ว เราเรียกมันอีกอย่างหนึ่งว่าเทอมเกลือ อ่า มันเป็นเทอมเกลือ มันเป็นไอออนลบที่มาจากกรด ถูกไหมลูก ดังนั้นตัวนี้คือกรดอ่อน อันนี้คือคู่เบส ถ้าตามหลักทฤษฎีเบอร์เซกับลาวรี่นะ หรือเทอมเกลือ เพราะเราอย่าลืมนะลูก เกลือคือสารประกอบไอออนิกมีบวกจากเบสแล้วก็มีลบจากกรดนะคะ ดังนั้นคู่เบสหรือเทอมเกลือต้องอยู่นะคะในสมดุลเดียวกับตัวกรดอ่อนนั้นแต่อยู่คนละฝั่ง และสองตัวนี้สามารถไหลหากันได้ อันนี้ก็คือจะเป็นระบบของบัฟเฟอร์ อันนี้คือบัฟเฟอร์กรดนะคะ บัฟเฟอร์กรดต้องมีกรดอ่อนกับเกลือของตัวเองอยู่ในระบบเดียวกัน และต้องสามารถเกิดสมดุลระหว่างกันได้ แต่นะคะแต่ถ้าสมมติว่าครูมีไฮโดรไซยานิก กับในส่วนของ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอ็น เอ อันนี้เป็นบัฟเฟอร์ไหม อันนี้เป็นกรดอ่อน อันนี้เป็นเกลือของกรดอ่อนนะ เป็นบัฟเฟอร์ไหม
เป็น กดอ่อนเกลือกับกดอ่อนเป็น
ครูบอกว่าเกลือต้องเกิดสมดุลกับกรดได้ อันนี้กรดอ่อน อันนี้ลูกใคร ไม่ใช่ลูกมัน
อ๋อ
บัฟเฟอร์ต้องเป็นลูกของมัน เออ อันนี้ลูกชาวบ้านไม่ได้ เพราะเกิดสมดุลระหว่างกันไม่ได้
เอาลูกของมาเลี้ยงเลี้ยง
เออ ใช่ อันเนี้ยเอาลูกชาวบ้านเข้ามา อย่างนี้ไม่นับเป็นบัฟเฟอร์ บัฟเฟอร์ต้องลูกตัวเองนะคะ บัฟเฟอร์ต้องลูกตัวเอง
เข้าใจเลยนะ
ใช่ อันเนี้ยไฮโดรไซยานิก ถ้าจะเป็นบัฟเฟอร์ควรจะต้องอยู่กับเกลือไซยาไนด์ อันนั้นที่จะเป็นบัฟเฟอร์ เพราะมันเกิดสมดุลระหว่างกันได้ ดังนั้นบัฟเฟอร์ต้องอยู่กับลูกตัวเอง อยู่กับลูกคนอื่นไม่ได้นะคะ อันนี้คือบัฟเฟอร์กรด นอกจากบัฟเฟอร์กรดแล้วก็มีบัฟเฟอร์เบสด้วยนะคะ ก็คือแน่นอนต้องเป็นเบสอ่อนกับเกลือของเบสอ่อน ยกตัวอย่างเช่นแอมโมเนีย ซึ่งแอมโมเนียก็คืออะไร weak base กับแอมโมเนียม อันนี้ก็คือเกลือ แล้วก็เป็นเกลือของมันด้วย ถูกไหมฮะ ครูยกตัวอย่างเช่น ครูเอาแอมโมเนียมาทำปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสกับน้ำ นึกถึงสมการตามหลักของเบอร์เซกับลาวรี่ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นเบส เพราะว่ามันรับโปรตอนจากน้ำ พอเป็นเบสรับโปรตอนมากลายเป็นแอมโมเนียม อันนี้คืออะไร คู่กรด แต่ว่ามันเป็นประจุบวก เวลาพิจารณาการเกิดเกลือ มันก็คือเทอมเกลือนั่นเอง หรือนะคะเทอมเกลือนะคะหรือเทอมเกลือ ดังนั้นระบบไหนที่มีแอมโมเนียกับแอมโมเนียมอยู่ด้วยกัน อันนั้นก็คือจะเป็นระบบบัฟเฟอร์เบส ซึ่งนะคะใน concept สารละลายผสมนะคะ มันจะต้องเป็นตัวอ่อนกับเกลือของมัน มันถึงจะได้บัฟเฟอร์ ในแง่คุณสมบัติคืออะไรนะลูก พี เอช คงที่ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า พี เอช คงที่นั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวครูจะมีคลิปเปรียบเทียบนะคะว่าระหว่างน้ำกลั่นกับบัฟเฟอร์ ถ้าคุณมีการหยดกรดหยดเบสลงไปและการเปลี่ยนแปลง พี เอช มันจะเป็นอย่างไรนะคะ เราลองดูคลิปนี้นะคะเขาจะทำการเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลง pH นะลูกของน้ำกลั่น น้ำกลั่นคือตัวที่เปลี่ยนแปลงค่า pH ง่ายมากนะคะเติมกรดลงไปก็กลายเป็นกรดเติมเบสลงไปก็กลายเป็นเบสนะลูก
Which is kind of like
ตัวซ้ายมือนะคะคือส่วนของน้ำกลั่นเขามีการหยด indicator ลงไปแล้วนะคะ
another peroxide universal indicator, and the color indicates the pH.
indicator ที่หยดลงไปนะคะทั้งสองส่วนทั้งส่วนของน้ำกลั่นแล้วก็ส่วนของ บัฟเฟอร์
pH is close to seven.
ตอนเริ่มต้นยังไม่เป็นบัฟเฟอร์นะลูกเดี๋ยวเขาจะแกะสารที่อยู่ในแคปซูลนี้นะคะซึ่งมีคุณสมบัติเป็นสารละลายบัฟเฟอร์ลงไปนะคะ
Because I have
ให้เราดูการเปลี่ยนแปลงค่า pH นะลูกว่า pH จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
Now I'm going to add a buffer to this flask. The buffer I'm using will make the pH certified seven point zero zero plus or minus zero point zero two pH units. Comes in
ตรงนี้จะแกะสารที่เป็นบัฟเฟอร์นะคะใส่ลงไปนะคะ พอเทใส่ลงไปแล้วตอนนี้ด้านขวามือนะลูกจะเป็นระบบบัฟเฟอร์นะคะค่า pH จะเปลี่ยนแปลงน้อยมากนะคะ เขาจะมีการรบกวนระบบโดยการเติมนะคะกรดแก่หนึ่งตัวก็คือกรดไฮโดรคลอริกนะคะแล้วก็ในส่วนของเบสแก่ก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์ให้สังเกตการเปลี่ยนสีนะลูกถ้า pH เปลี่ยนเร็วสีจะเปลี่ยนทันทีเลย เราดูนะคะซ้ายมือคือน้ำกลั่นนะลูก
pH very close to seven.
ให้เราดูว่าปริมาณของน้ำกลั่นนะคะที่ถูกรบกวนด้วยกรดไฮโดรคลอริกนั้น
Buffered solutions with
มันจะหยดเพียงหยดเดียวสีจะเปลี่ยนทันทีนะ คะ
H C L, a strong acid.
เพียงหยดเดียวเท่านั้นนะคะเพียงหยดเดียวเท่านั้น
Drop to my unbuffered solution.
จากสีเขียวก็จะกลายเป็นสีส้ม
You can see it.
อย่างเงี้ยคือบัฟเฟอร์เปลี่ยนแปลงง่ายมากถูกไหมคะเปลี่ยนจากส่วนที่เป็นกลางเพราะว่าตอนแรกเขาเติมลงไปเป็นสีเขียวใช่ไหมลูกอันนั้นคือมันเป็นกลางแล้วมันก็คือสามารถเปลี่ยนเลยทันทีให้กลายเป็นกรดแต่ด้านขวาคือบัฟเฟอร์นะคะหนึ่งหยด สองหยดนะคะใส่ไปสองหยดแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย ดังนั้นมันคือสารละลายที่เอาไว้ใช้รักษาสภาพบัฟเฟอร์ให้มันคงที่
Still at
ตอนนี้ pH ค่อนข้างคงที่นะคะใส่ไปสองหยดแล้วยังไม่เปลี่ยนนะคะ
now, do a little titration
ต่อไปหยดที่ สามก็ยังไม่เปลี่ยนสี่ก็ยังไม่เปลี่ยนห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะ
ten,
อันนี้น่าจะสิบบวกแล้วนะคะสิบหยดบวกก็ยังไม่เปลี่ยนเลยสังเกตว่าของเหลวนะคะบีบเข้าไปในหลอดหยดเนี่ยบีบเข้าไปเยอะอยู่นะลูกสีของบัฟเฟอร์ยังไม่เปลี่ยนเลยดังนั้น pH มันยังเสถียรอยู่มันรักษาสภาพ pH ค่อนข้างคงที่นะคะ อันนี้บีบรัวๆเลย บีบรัวๆเลยนะคะ
เปลี่ยน
อ่า คือเปลี่ยนพอเขย่าแล้วสียังกลับมาเหมือนเดิมอยู่ถูกไหมคะดังนั้นมันรักษาสภาพ pH ได้ค่อนข้างดี สังเกตว่ายังออกเป็นสีนะคะสีออกเหลืองเท่าๆกับตอนจุดเริ่มต้นทั้งๆที่อันเนี้ยหยดเดียวหยดเดียวเปลี่ยนเลยถูกไหมคะเพราะมันคือน้ำกลั่น
ยังไม่ได้
อันนี้คือคุณสมบัติของบัฟเฟอร์นะคะ ก็คือ พี เอช มันจะคงที่นะคะ แม้ว่าเราจะรบกวนด้วยกรดหรือเบสก็ตาม เริ่มเปลี่ยนละ
อีกนิด
สีเริ่มเปลี่ยนละ
เทไปเลยใช่ไหม
อ่า
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วแต่ก็ถือว่าถ้าเทียบกับในส่วนของด้านซ้ายซึ่งก็คือน้ำกลั่นน่ะ สีมันจะเปลี่ยนแปลงน้อยมากนะคะ อันนี้น่าจะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ หยดนะคะ กว่าจะเปลี่ยน ในขณะที่น้ำกลั่นหยดเดียวเลยนะคะ หยดเดียวสีเปลี่ยนเลย
One
เปลี่ยนจากกลางเป็นกรดเลยนะคะ เพราะว่าน้ำกลั่น พี เอช ตอนเริ่มต้นเป็น เจ็ด ใช่ไหม คะ
This is the idea of
คราวนี้เขาจะทำการรบกวนด้วย
works.
เบส
Now going to add
ดังนั้นนะคะ เขาจะเปลี่ยนส่วนด้านซ้ายจะต้องเติมลงไปกี่หยด
hydroxide.
สองค่ะ
สองหยดนะคะ คือเปลี่ยนจากกรดมาเป็นกลาง แล้วก็กลาง convert ไปเป็นอะไรลูกเบส ดังนั้นใส่ลงไปหนึ่งหยดนะคะ หนึ่งหยดแล้วเขย่า อ่า มันจะกลับมาเป็นสีเขียว ก็คือตอนจุดเริ่มต้น หลังจากนั้นหยดหนึ่งเปลี่ยนไปเป็นสีอะไร สีน้ำเงิน ก็คือจะเป็นเทอมเบส ถูกไหมฮะ
ก็คือกลับมาเลย
กลับมาเหลือง
กลับมาเหลืองก่อน ก็คือกลับมาเป็นกลางก่อน เพราะว่าอย่าลืมว่าจุดสตาร์ทเริ่มต้นคือน้ำกลั่นมันเป็นเจ็ดใช่ไหมลูก เติมลงไปหนึ่งหยดมันจะกลายเป็นสีแดงก็คือเป็นกรด
เปลี่ยนจาก
ดังนั้นเติมอีกสองหยดจากกลางไอจากกรดกลับมาเป็นกลาง แล้วก็กลาง convert ไปเป็นอะไร เป็นเบส
เบส
ตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นสีม่วงแล้ว ใส่แค่สองหยด ถูกไหมฮะ ตัดภาพ ตัดภาพไปที่บัฟเฟอร์ อันนี้ก็คือ
แล้วก็หยุดไปเป็นกิโล
อ่า
เทลงไป
หยดรัวๆก็คือยังไม่กลับมาเป็นกลางเลยนะคะ
เทไป
เราจะต้องดึงจากกรดกลับมาเป็นกลาง แล้วก็กลาง convert ไปเป็นอะไรลูก ไปเป็นเบส อ่า เพิ่งกลับ เพิ่งกลับมาเป็นกลาง หลังจากหยดรัวๆ ไป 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 ยาวไป ยาวไป speed เลย ไป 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 อ่า ใกล้ย่าง ใกล้ย่าง อ่า ยาวไป ยาวไป
เขียวแล้ว
อ่า เริ่มแล้วนะคะ อีกนิดนึงนะคะ แต่อันนี้ก็คือน่าจะทวีคูณสองเท่าของ แปดสิบ ก็คือน่าจะประมาณร้อยกว่าหยด ถูกไหมฮะ ร้อยกว่าหยด แต่นั้นอันนี้เห็นภาพชัดเจนเลยว่าบัฟเฟอร์คือสารละลายที่ พี เอช เปลี่ยนแปลงน้อยมาก สังเกตว่าการเปลี่ยนสีของ indicator นะคะ เกิดขึ้นน้อยมากเลย อันนี้ถือว่ายังไม่เบส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องให้มันเป็นสีม่วง อ่า โอเค เบสแล้ว ดังนั้นอันนี้เห็นภาพชัดเจนนะคะว่าสารละลายบัฟเฟอร์ ก็คือสารละลายที่ พี เอช เปลี่ยนแปลงน้อยมากนะคะ
Same purple color as
อ่ะ คราวนี้เรามาดูนะคะว่าบัฟเฟอร์ในธรรมชาติอ่ะมีอะไรบ้าง อยู่ในตัวเราก็มีบัฟเฟอร์นะลูก นั่นก็คืออยู่ในระบบเลือด หรืออ่ะทีมห้องกิฟไปทะเลมา ในทะเลก็มีระบบบัฟเฟอร์ ลองทายซิว่าระบบบัฟเฟอร์ในทะเลคืออะไร
ปะการัง
เกือบถูก
น้ำทะเล
มันก็คือระบบน้ำทะเล
ดอกไม้ทะเล
<laughs> ไม่ใช่พวกไผ่ทะเลโว้ย พวกหอยเอยเปลือกต่างๆเอยที่มีองค์ประกอบของคาร์บอเนตถูกไหมฮะเราดูนะ คือในอากาศมีคาร์บอนไดออกไซด์เมื่อคาร์บอนไดออกไซด์ละลายลงไปในน้ำรวมตัวกับน้ำมันกลายเป็นกรดคาร์บอนิกก่อนอันนี้คือกรดอ่อนถูกไหมฮะแล้วกรดอ่อนถ้ามีการแตกตัวออกมาเป็นไฮโดรเจนคาร์บอเนตอันนี้คือเทอมอะไรลูกไฮโดรเจนคาร์บอเนต เอช ซี โอ สาม อันนี้คือเทอมเกลือถูกไหมฮะเทอมเกลือ ดังนั้นบัฟเฟอร์ระบบแรกนะลูกบัฟเฟอร์ระบบแรกคือบัฟเฟอร์ของ เอช สอง ซี โอ สาม กับ เอช ซี โอ สาม ลบถูกไหมฮะก็คือระบบของกรดคาร์บอนิกนะคะกับไฮโดรเจนคาร์บอเนตแล้วสังเกตว่าครูยังเหลือนะคะในส่วนของไฮโดรเจนที่ยังสามารถแตกตัวได้อีกถูกไหมลูกยังสามารถแตกตัวได้อีกนะคะจาก เอช สอง ซี โอ สาม นะคะมาเป็นอะไรมาเป็น ซี โอ สาม สองลบดังนั้นระบบบัฟเฟอร์ระบบที่สองนะคะมีสองระบบนะลูก บัฟเฟอร์สองก็คือ เอช ซี โอ สาม ลบกับ ซี โอ สาม สองลบโดยที่ตัวด้านซ้ายจะเป็นกรดตัวด้านขวาจะเป็นเกลือกรดจะต้องมีไฮโดรเจนมากกว่าหนึ่งตัวเสมอถูกไหมคะดังนั้นในระบบน้ำทะเลจะมีระบบบัฟเฟอร์อยู่สองอันก็คือระบบกรดคาร์บอนิกกับไฮโดรเจนคาร์บอเนตกับไฮโดรเจนคาร์บอเนตกับคาร์บอเนตไอออนอันนี้คือระบบบัฟเฟอร์สองอัน หรืออยู่ในตัวเราก็คือในเลือดสังเกตว่าเวลาเรานอนกับเวลาเราออกกำลังกายหรืออาจถ้าโอปอเวลาไปเต้น cover การหายใจเราเหมือนกันไหมไม่เหมือนถูกไหมฮะเวลาเรานอนเราหายใจน้อยเพราะอะไร เมตาบอลิซึมเราต่ำถูกไหมฮะเพราะว่าร่างกายเราไม่ได้ขยับดังนั้นถ้ากระบวนการเมตาบอลิซึมน้อยคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นก็น้อย คาร์บอนไดออกไซด์เจอน้ำที่ไหน พลาสมา น้ำเลือดถูกไหมฮะในน้ำเลือดเนี่ยมีนะคะองค์ประกอบของน้ำดังนั้นนะคะคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากเซลล์ที่เกิดจากกระบวนการเมตาบอลิซึมก็จะละลายลงไปในน้ำเลือดถูกไหมลูกพอละลายลงไปในน้ำเลือดก็จะกลายเป็นกรดคาร์บอนิกถ้าเลือดเราอ่ะมีความเป็นกรดสูงเกิดอะไรขึ้น ตุยเด้อ ตุยนะดังนั้นนะคะ พี เอช ของระบบบัฟเฟอร์ที่เป็นปกติจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสามห้า ดังนั้นมันจะรักษาสภาพบัฟเฟอร์ไว้ไม่ให้สวิงแต่มันก็จะมีกรณีคนที่แบบว่าออกกำลังกายมากเกินไปแล้วช็อก ช็อกเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่า heart attack อะหัวใจวายถูกไหมฮะเพราะว่าระบบมันปรับหายใจไม่ทันเกิดภาวะเลือดเป็นพิษเลือดเป็นพิษก็คือ พี เอช มันลดต่ำเกินไปมันมีคาร์บอนไดออกไซด์แต่มันกำจัดออกไม่ทันถูกไหมฮะกำจัดออกไม่ทันมันหายใจไม่ทันน่ะสุดท้ายแล้วอ่ะเลือดเป็นพิษตีพิษขึ้นมาก็ตุยเย่วัตนาเบะไอโกะเลยจ้า ดังนั้นต้องระวังนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นระบบการกำจัดสารที่อยู่ในไต ถ้าอยู่ในไตจะเป็นระบบของนะคะไฮโดรเจนฟอสเฟต สังเกตว่าถ้าอยู่ในไตเนี่ย มันจะส่งผลให้ทำให้เราเป็นตะคริวอ่ะอีกอย่างหนึ่ง ระบบกล้ามเนื้อก็คือจะเป็นตะคริวได้นะคะ อันนี้จะเป็นบัฟเฟอร์ในธรรมชาติ อ่ะ คราวนี้เราจะสามารถเตรียมบัฟเฟอร์ได้แบบไหน คอนเซ็ปต์บัฟเฟอร์คืออะไรนะลูก สารละลายผสม ถูกไหม ดังนั้นการเตรียมแบบเตรียมแบบแรกคือเตรียมตรงเลย เตรียมตรงครูเอาของตัวอ่อนกับเกลือมาผสมกันเลย ผสมโดยตรงเลยนะคะ เตรียมโดยตรง การเตรียมโดยตรงนั้นครูยกตัวอย่างเช่น ครูมีไฮโดรไซยานิก ไฮโดรไซยานิกเป็นใคร ไฮโดรไซยานิกเป็นกรดอ่อนนะคะ เป็น weak acid โพแทสเซียมไซยาไนด์คือใครลูก อ่า อันนี้ก็คือเกลือ เกลือของใคร เกลือของ เค โอ เอช กับ เอช ซี เอ็น อ้าวลูกของมัน ถูกไหมฮะ โพแทสเซียมไซยาไนด์เป็นลูกของไฮโดรไซยานิก และมันสามารถเกิดสมดุลระหว่างกรดอ่อนกับเกลือได้ ถูกไหมลูก อันนี้ก็คือสมดุลนะฮะ สมดุลของกรดอ่อน ซึ่งตัวกรดอ่อนคือ เอช ซี เอ็น กับเกลือ ซึ่งเกลือก็คือตัวไซยาไนด์ หรือถ้าเป็นทฤษฎีกรดเบสของเบอร์เซกกับลาวรี่ เราเรียกมันว่าอะไร คู่เบส ถูกไหมฮะ อันนี้คือบัฟเฟอร์กรด คู่ที่สอง แอมโมเนียคือใคร แอมโมเนีย แอมโมเนียคือเบสอ่อน แล้วแอมโมเนียมคลอไรด์คือเกลือของใครอ่ะ เกลือของ เอ็น เอช สาม กับใครลูก เอช ซี แอล อ้าวลูกมัน ถูกไหมฮะ ลูกมัน ดังนั้นอันนี้ก็คือจะเป็นระบบบัฟเฟอร์เบส เพราะมันมีสมดุลนะฮะ สมดุลของเบสอ่อน ซึ่งก็คือแอมโมเนียนะฮะ กับเกลือ ก็คือแอมโมเนียมนั่นเอง เอ็น เอช สี่ บวกนะฮะ หรือถ้าเราไม่เตรียมโดยการเอามาผสมโดยตรง อันที่สองเนี่ย ถ้ามีออกสอบอีกก็จะออกแบบทรงนี้ค่อนข้างเยอะ คือผลพลอยได้จากการทำปฏิกิริยา ระหว่างหนึ่งตัวอ่อนกับหนึ่งตัวแก่ โดยนะคะ ถ้าเป็นกรณีแบบที่สองนะคะ เป็นการเตรียมโดยอ้อมนะลูก เป็นการเตรียมโดยอ้อม ครูยกมาสองเคสนะคะ ครูยกมาสองเคส แล้วดูเคสที่สองนะคะ เคสที่สองจะเป็นเคสของการปฏิกิริยาระหว่างคู่ไหน กรดอ่อนกับใครเบสแก่ โดยบัฟเฟอร์จะเกิดก็ต่อเมื่อครูจะต้องมีกรดอ่อนเหลืออยู่ เราดูนะคะ ครูมีไฮโดรฟลูออริกนะคะ ความเข้มข้นสองโมลาร์ และก็มีนะคะปริมาตรสองร้อย เราดูซิ เอ็น เอ เป็นเท่าไหร่ โมลกรดเป็นเท่าไหร่ลูกโมลกรด สองคูณสองร้อยส่วนด้วยเท่าไหร่คะ หนึ่งพัน ในขณะที่ทำปฏิกิริยากับใครโซเดียมไฮดรอกไซด์ เอ็น บี เป็นเท่าไหร่ เอ็น บี เอ็น บี เป็นเท่าไหร่ลูก เอ็น บี ก็คือสามคูณร้อยส่วนด้วยเท่าไหร่ลูกส่วนด้วย หนึ่งพัน เราดูนะคะสมการการทำปฏิกิริยาระหว่าง เอช เอฟ กับนะคะ เอ็น เอ โอ เอช เอช เอฟ มีสถานะเป็นใคร อ่าตัวนี้ก็คือ weak acid ในขณะที่โซเดียมไฮดรอกไซด์เป็น strong base ดังนั้นนะคะตอนเริ่มทำปฏิกิริยาครูมีกรดอ่อนจำนวนโมลเป็นเท่าไหร่ลูก ศูนย์ จุดเท่าไหร่ ศูนย์จุดสี่ โมลถูกไหมฮะในขณะที่นะคะเบสแก่ครูมีอยู่เท่าไหร่ ศูนย์จุดสาม ตอนเริ่มครูยังไม่มีเกลือนะเกลือครูเป็นศูนย์อยู่ถูกไหมฮะในการทำปฏิกิริยาเนี่ยตอนเปลี่ยนให้ดูอัตราโมลนะลูกอัตราโมลกรดกับอัตราโมลเบสทำกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งถูกไหมทำกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งนั่นหมายความว่ามันจะใช้นะคะตัวที่น้อยเป็นตัวกำหนด นั่นหมายความว่าตอนจบ ครูมีกรดอ่อนเหลือถูกไหมครูมีอยู่ ศูนย์จุดสี่ ครูใช้ไป ศูนย์จุดสาม ดังนั้นครูจะเหลืออยู่เท่าไหร่ลูก ศูนย์จุดหนึ่ง โมล อันนี้กรดอ่อนเหลือ พอกรดอ่อนเหลือ และมีหนำซ้ำครูเกิดเกลือด้วย ตรงนี้เกลือครูเกิดเท่าไหร่ ศูนย์จุดสาม เกิดเกลือขึ้นเหลือกรดอ่อนในขณะที่เบสแก่หมดครูจะได้บัฟเฟอร์ นี่อันนี้ก็คือเป็นผลพลอยได้นะคะ ต้องให้มีกรดอ่อนเหลือและเกิดเกลือขึ้นถึงจะเป็นระบบบัฟเฟอร์ หรือเคสที่สองเป็นการทำปฏิกิริยาเหมือนกันแต่สลับ สลับให้ใครแก่ สลับให้กรดแก่กับเบสอ่อนถูกไหมฮะเขาต้องเหลือใคร เหลือเบสดิ ครูบอกว่าเป็นกรดแก่กับเบสอ่อนถูกไหมฮะดังนั้นสิ่งที่ต้องเหลือคือครูต้องเหลือเบสอ่อน อ่ะเราดูนะคะคู่ที่ครูเอามาทำปฏิกิริยากันคือคู่นี้นะคะ อ่ะคู่กรดซัลฟูริกกรดซัลฟูริกมีโมลกรดเป็นเท่าไหร่ลูก ซี เอ คือหนึ่งคูณร้อยส่วนด้วย หนึ่งพัน แสดงว่าโมลกรดตอนเริ่มคือ ศูนย์จุดหนึ่ง โมล โมลเบสตอนเริ่มเป็นเท่าไหร่โมลเบสตอนเริ่ม สองคูณสองร้อยนะคะส่วนด้วย หนึ่งพัน อันนี้ก็คือ ศูนย์จุดสี่ โมล โมลเกลือตอนเริ่มยังไม่มีนะลูกโมลเกลือตอนเริ่มเป็นศูนย์สัดส่วนการทำปฏิกิริยาลูกหนึ่งโมลกรดทำปฏิกิริยากับสองโมลเบสดังนั้นนะคะโมลเบสครูใช้เท่าไหร่ โมลเบสจะต้องใช้ ศูนย์จุดสอง สิ อัตราส่วน หนึ่งต่อสอง ถูกปะอัตราส่วน หนึ่งต่อสอง แสดงว่าตรงนี้ครูใช้หมด ศูนย์จุดหนึ่ง โมล ตรงนี้ต้องเป็น สอง เท่า ศูนย์จุดสอง โมล แล้วครูก็จะเกิดเกลือ ศูนย์จุดสอง โมล ดังนั้นตอนจบปฏิกิริยา กรดเป็นไง กรดหมด กรดแก่ถูกใช้หมด แล้วครูเหลือนะคะ ในส่วนของเบสอ่อนเหลืออยู่เท่าไหร่ลูก ศูนย์จุดสอง โมล ศูนย์จุดสอง โมล ก็คือเบสอ่อนที่เหลือ เหลือเบสอ่อน และที่สำคัญครูมีเกลือเกิดขึ้นเท่าไหร่ ศูนย์จุดสอง โมล เกิดเกลือเหลือเบสอ่อน ได้อะไรคะ บัฟเฟอร์ นี่ ตรงนี้ก็คือระบบของบัฟเฟอร์ ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวหลังเบรกเราจะมาดูนะคะ ตัวอย่างโจทย์นะคะ ซึ่งมีกรุบกริบเลย ยี่สิบห้า ข้อ เราจะมาดูว่าใน ยี่สิบห้า ข้อนี้การผสมแต่ละตัวอันไหนบ้างที่ครูจะได้บัฟเฟอร์ และสาเหตุที่เป็นบัฟเฟอร์ มันเป็นเพราะเหตุผลที่หนึ่งคือครูผสมโดยตรง หรือเหตุผลที่สองคือเมื่อทำปฏิกิริยาแล้วมีตัวอ่อนเหลือ
อย่าเพิ่งปิดนะครับ
อ่า คอนเซปต์นะคะ มีอยู่สองหลักนะลูก หลักการแรกคือผสมโดยตรง หลักการที่สองคือปล่อยให้กรดกับเบสทำปฏิกิริยากัน แต่ต้องมีตัวอ่อนเหลืออยู่ และบัฟเฟอร์ไม่ต้องการคนแก่ ถ้าแก่กับแก่ทำปฏิกิริยากันลูกไม่เกิดบัฟเฟอร์ในทุกกรณีเลย เพราะอะไร ตัวแก่แตกแล้วตาย ไม่สามารถเกิดสมดุลได้นะคะ มันแตกตัวร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มันแตกตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอเคนะคะ
อย่าเพิ่งออกนะครับ
อ่า
ความฝันต้องเกิดหยาดเหงื่อจึงได้มา ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไป ดอกไม้จึงบานคำว่าพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจ ความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อรินรดไป เพื่อให้เราเมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตและสูงใหญ่ และคงต้องมีสักวันจะได้ดังใจสมปรารถนา